เบื่อตำรวจตั้งด่านทำไงดีครับ ความจริงไม่มีอะไรน่าเบื่อแล้วก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะ ทำไมเราต้องกลัวตำรวจตั้งด่านครับ ถ้าเป็นผมนะผมเจอด่านผมมีความสุขมากเลย ที่จะได้พูดคุยกับ ตำรวจใช่ไหมครับ นะอยู่เขาจะมาโบกเราจอดมันไม่ได้ นะครับถามพี่ตั้งด่านทำอะไรกันเนี่ยถามก็ดิ นะครับจีผมสอนให้หมดแล้วนะเรื่องตำรวจตำรวจก็คือมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ ตำรวจก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็เพียงแค่ได้รับมอบหมายจากประชาชน ให้มีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ ฟังนะฟังอีกครั้งหนึ่ง ตำรวจไม่ใช่ยักษ์ ตำรวจไม่ใช่ผู้วิเศษตำรวจไม่ใช่เทวดาตำรวจก็คือมนุษย์คนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นตำรวจได้รับมอบหมายจากประชาชนให้มีหน้าที่พิทักษ์สันติราษฎร์ นะ ดังนั้นเขาต้องพิทักษ์สันติราษฎร์ จะต้องทำให้ไงประชาชนมีความสุขไม่ใช่ทำให้ประชาชนมีความทุกข์ ดังนั้นการที่ตำรวจมาตั้งด่านต้องถามกันว่า ตั้งด่านให้คนมีความสุขหรือตั้งด่านให้คนมีความทุกข์ ดังนั้นคุณถามดูเลยครับว่าถ้าตั้งด่านมีความสุขคืออะไรครับหนึ่งจะต้องไม่รบกวนสุจริตชน สองจะต้องปราบปรามคนชั่ว เห็นไหม นี่ ดังนั้นถ้าเกิดเราเป็นคนสุจริตชนคุณจะกลัวอะไรกับด่านตรวจ เห็นไหมนี่ถามแค่นี้กันถ้าเกิดเราไม่มีอะไรผิดเราขับรถเข้าด่านนี่คุณจะกลัวอะไรอ่ะ คุณจะกลัวอะไรผมถามคุณหน่อยดิ ใช่ไหมตำรวจจะมาปล้นคุณเหรอ ถ้าปล้นทำไมครับตำรวจก็ทำผิดกฎหมายซะเอง ฉะนั้นคุณจะกลัวทำไมตำรวจวันนี้นะ ที่พวกคุณบ่นตำรวจว่าคุณนะคุณขับรถผิดกฎหมายขับรถไม่มีทะเบียนขับรถเสียงดังขับรถควันดำขับรถ ที่มันผิดอ่ะ ไม่มีใบขับขี่อย่างเงี้ยอะไรเงี้ย มันยุติธรรมสำหรับคนอื่นไหม คนอื่นเขาขับรถถูกกฎหมายเขาก็ไม่กลัวตำรวจแต่คุณมากลัวตำรวจทำไมสมมติว่าผมขับรถถูกทุกอย่างเนี่ยแล้วเข้าไปในด่านเนี่ย ตำรวจจะทำอะไรผมได้ผมถามเลย เรียกผมหยุดเรียกผมทำอะไรให้หยุดทำไม มีสิทธิ์อะไรมาเรียกผมหยุด มีเหตุอันควรสงสัยอะไรเหรอก็ถามก็ไม่ได้ดีดิ คุณจะไปกลัวอะไรตำรวจก็คือคนนี่แหละครับตำรวจนี่น่ากลัวตรงไหนบ้างเขากลัวเราถ้าเราเป็นสุจริตชน ผมกลับเข้าไปถ้ามันอยู่เรียกตรวจ ขอคุณอนุญาตค้นรถ มึงมีสิทธิ์อะไรมาค้นรถกู ใช่ไหมครับใช่ไหมถามว่ามีเหตุอะไรเหรอครับที่จะต้องมาค้นรถผมเนี่ย ผมสงสัยว่าคุณจะเป็นผู้ก่อการร้ายอ้าวชิบหายอย่างนี้หมิ่นประมาทเต็มส้นตีนเลยเนี่ยใช่ไหมครับใช่ไหม นั้นคุณเลิกมาตามผมไปจัดการกระดานนี่พวกคุณสามารถจัดการเองผมถ่ายทอดวิทยายุทธให้ไปหมดแล้ว ใช่ไหมครับ ดังนั้นพวกคุณทำผิดกฎหมายคุณต้องกลัวด่านไงถ้าคนไม่ผิดกฎหมายก็จะกลัวอะไรล่ะขับก็ไปผมไม่เห็นจะสนใจอะไรเนี่ย ใช่ไหม นั่นเลิกมาตามผมไปตรวจด่านคุณตรวจได้เลยขับรถเข้าไปถามพี่จะตั้งทำไม เกะกะถนน จับโจรได้สักตัวอย่างเนี่ยตามแม่งทุกวันจะตั้งทำไมก็ถามก็ไปดิ คือพวกคุณน่ะแม่งผิดกฎหมาย คุณก็เลยกลัวตำรวจฉะนั้นคุณจะทำผิดกฎหมายถ้าคุณไม่ผิดกฎหมายคุณขับยกล้อเขาด่านยังได้เลย ฉะนั้นผมรำคาญมากเลยพวกกลัวด่านมึงจะกลัวทำไมถล่มแม่งให้ราบคาบ มันมีอะไรน่ากลัวไว้ด่านเนี่ย แม่งเจอกูทีไรก็จะตามให้กูไปถล่มด่านตลอดเลย นั้นตำรวจเนี่ยครับ เขาจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ กฎหมายจะต้องอนุญาตนะ ไม่ใช่เป็นตำรวจทำสุ่มสี่สุ่มห้ามึงติดคุกเองกูจะบอกให้ เวลาเราพูดก็หาว่าเถียง จะไปเถียงไปเถียงก็ถามดีๆอ่ะคุณก็อัดคลิปเลยดีครับว่าคุณเถียงหรือจะถาม พวกคุณอ่ะแม่งทำชั่วกันเนี่ยคุณถึงกลัวตำรวจอ่ะ ถ้าเกิดคุณไม่ได้ทำผิดคุณจะกลัวตำรวจต้องกลัวคุณดิอยู่ดีมาเรียกคุณอยู่เนี่ยเขามีความผิดคุณรู้เปล่า ถ้าเกิดคุณขับรถมาดีๆคุณเป็นสุจริตชนรถคุณก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะคุณขับมาดีๆอยู่ตำรวจมาเรียกคุณเนี่ยครับ เนี่ยผิดเต็มตีน ใช่ไหมคุณขับรถมาดีๆเนี่ยนะครับนะ แล้วตำรวจมาเรียกคุณอยู่โดยที่ไม่มีด่านนี่นะ อันนี้ตำรวจผิดเต็มส้นตีน ถ่ายคลิปเลยให้มึงมายืนอยู่คนเดียวแล้วมาโบกรถกูเนี่ย อันนี้ใช้หน้าอำนาจหน้าที่ในทางไม่ชอบนะ ผมว่าตำรวจเยี่ยวแตกแล้วตอนนี้ไม่ใช่คุณละ คุณขับรถไม่ดีมีตำรวจยืนข้างถนนแล้วมาโบกคุณเนี่ยคุณถ่ายคลิปได้เนี่ยมึงรู้ว่าตำรวจเยี่ยวแตก ไม่มีสิทธิ์เลยนะครับผมจะบอกเลยไม่มีสิทธิ์แม้แต่นิดเดียวนะครับ คุณถามมาเลยเรียกทำไม ถ้าเขาบอกสงสัยสงสัยอะไร รถวิ่งไปหมดทำไมสงสัยกูอยู่คนเดียวหมิ่นประมาทนะเนี่ย เห็นไหม ผมสอนถ่ายทอดวิทยายุทธไปหมดแล้ว ขับรถมาดีๆเจอตำรวจไม่ต้องสั่น คุณไม่ได้ผิดคุณจะสั่นทำไมเป็นไข้หรือไงใช่เปล่า ฉะนั้นเมื่อขับรถมาอยู่ดีๆตำรวจโบกคุณเนี่ยผิดตำรวจผิดคุณไม่ได้ผิดถ่ายคลิปแจ้งความดำเนินคดีเลย เขาอ้างนู่นนี่ก็ยิ่งอ้างมันก็บันทึกไว้ดิ ทุกคำพูดที่คุณไว้จะมีประโยชน์ในชั้นศาล ผมว่าแม่งตำรวจเยี่ยวแตกแล้ว ตำรวจบอกว่าผมขับเกิน90ขอดูหลักฐาน มึงพูดมั่วใส่ร้ายการใส่ความคนอื่นให้รับโทษทางอาญามีโทษจำคุก5 ปี คุณพูดได้มันอาจจะไม่กล้าชาวบ้านทั่วไปสู้ไม่ชนะมาหรอกหวยก็สอนให้อยู่นี่ไงก็กูสอนอยู่นี่ไง ผมมีเขาหรือเปล่าผมมีปีกหรือเปล่า ผมก็มีหนึ่งหัวสองหำเหมือนคุณนี่แหละ โอ้ย คือมึงขี้ขลาดไปไกลส้นตีนไป แล้วถ้ามึงขี้ขลาดมึงขี้กลัวมึงไม่ต้องมายุ่งกับกูหรอกที่นี่คือที่พื้นที่คนจริง กูสอนทุกวันแม่งก็กลัวกลัวแล้วมึงจะกลัวตำรวจมันมีปีกเหรอมันมีเขาเหรอ คุณมีชื่อเสียงไม่เกี่ยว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  วันนี้ลูกน้องผมไม่เห็นใครกลัวตำรวจสักคนนึง ยกเว้นมึงเสพมาเนี่ยมึงก็ตัวใครตัวมันนะกูบอกถ้าเกิดมึงทำนะผิดนะกูจะสั่งตำรวจจับแล้วกูจะไม่ช่วยด้วยแต่ถ้ามึงไม่ผิดมึงจะกลัวเขาทำไม ยิ่งมึงมีลูกพี่ชื่อมาร์คพิทบูลใครก็จะกล้ายุ่งกับมึงถ้ามึงไม่ได้ทำผิดแต่ถ้ามึงทำผิดมึงเสร็จแน่ มันมีปืนมันจะยิงคนมั่วได้ไง เนี่ยเห็นไหม โถ่นั่นพวกคุณแม่งโง่เองอ่ะความรู้มีให้ทุกวัน ไม่ยอมเรียน สอนไม่รู้จักจำ นะครับก็ทำตัวเป็นลูกนกต่อไปดิผมกำลังสอนให้คุณเป็นพญาอินทรี กูสาให้ความรู้ไปเพื่อให้มึงจากลูกนกเป็นพญาอินทรีก็ยังเสือกกลัวกลัวก็กลัวต่อไปเดี๋ยวนั้นจะบ่นอะไรกูรำคาญ นะ คนดีๆใครก็กลัวตำรวจตำรวจมันต้องกลัวคนดีดิคนที่กลัวตำรวจคือคนที่ทำความผิดก็มีแค่นั้นแหละแล้วมึงจะมายืมมือกูไปจัดการตำรวจเรื่องอะไรกูจะให้ตำรวจจับมึงอีกต่างหาก ช่างออฟ อะไรออโต้ คือมึงแม่งต้องทำช่างมึงต้องแต่งรถซิ่งแต่งรถซ่าเปลี่ยนท่อดังแน่ๆมึงกลัวตำรวจไง ถ้ากูเจอร้านไหนเปลี่ยนท่อให้วัยรุ่นดังๆกูจะเอาตำรวจไปลากคอมึงอะ ถ้าคุณฟังผมแล้วคุณไม่กล้ากับตำรวจนะแล้วมันจะสังคมมันจะดีขึ้นได้ไง ถ้าสังคมกล้าแบบผมด่านมันก็หายไปเองอ่ะ เพราะประชาชนรู้ทันไงแต่พวกมึงแม่งไปตามกูไอ้สัตว์กูอยู่กรุงเทพมึงตามกูไปนู่นสุราษฎร์งี้ตามกูไปเชียงรายงี้ชิบหาย นะ นั้นเลิกนิสัยลูกนกแล้วทีครับหัดทำอะไรด้วยตัวเองกันบ้าง ทุกคนก็มีมือมีตีนเหมือนกันน่ะ ถ้าขี้ขลาดออกไปอย่ามายุ่งกับผม ผมสอนให้คุณดูแลตัวคุณเองได้แล้วเนี่ยคุณยังไม่ยอมทำแล้วจะให้ผมทำยังไงได้ครับก็กลัวด่านต่อไปดิ ด่านมันตั้งเนี่ยครับเอา เมื่อกี้สอนไปแล้วว่าอยู่ดีเนี่ยถ้าขับรถมันมีตำรวจยืนอยู่เสาไฟฟ้าเนี่ย นะครับแล้วโดดมาขวางรถคุณนี่ไอ้ตำรวจคนนี้ซวยละถ้าคุณฟังมาร์คพิทบูลมาตำรวจคนนี้ซวยแน่นอน คุณมีมือถือดูผมได้อย่าบอกไม่มีนะถ้าคุณดูผมได้แสดงคุณกำลังมีมือถือคุณก็ใช้มือถือคุณได้ถ่ายคลิปว่าตำรวจคนนี้ยืนซุ่มอยู่เนี่ยคุณขับรถมาเห็นตำรวจอยู่ไกลๆคุณเปิดกล้องเลยถ่ายไป ถ้าเกิดเขาเดินมาแล้วโบกรถคุณเข้าทางตีนหลักฐานอยู่ในกล้องเรียบร้อย ไม่มีสิทธิ์นะครับคุณขับรถสัญจรบนถนนไม่มีใครสิทธิ์มาโบกรถคุณ นะครับถ้าคุณไม่ใช่แท็กซี่ถ้าคุณไม่ใช่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างไม่มีใครมีสิทธิ์จะโบกเพราะมันคือรถส่วนบุคคลและถนนนี้ก็ถนนหลวงคุณมีสิทธิ์ที่จะใช้ถนนได้โดย นะครับโดยสะดวก ไม่มีใครสามารถขวางคุณได้ นะดังนั้นนี่คือสุจริตชนจะกลัวอะไรเราขับรถไม่ดีๆไม่มีใครสามารถโบกคุณได้แม้แต่คนเดียวแม้แต่ชาวบ้านก็โบกไม่ได้ด้วยโบกก็ผิดอีกกำลังละเมิดสิทธิ์ของคุณคุณขับรถไม่ดีๆมันเกิดอันตรายได้ตำรวจก็เช่นเดียวกันตำรวจก็คือมนุษย์ อ้าวนะนี่คือเคสนี้ จบหรือยังตำรวจไม่มีสิทธิ์ที่จะโบกใครสุ่มสี่สุ่มห้าเพราะการโบกโดยไม่มีเหตุผลนั่นคือความผิดถ้าให้เหตุผลผิดก็หมิ่นประมาทอีกเห็นไหม โบกปุ๊บถามว่ามีอะไรผมสงสัยคุณกระทำความผิดนั่นแหละหมิ่นประมาท เห็นไหม แล้วตำรวจจะไม่กล้าสุ่มสี่สุ่มห้า มันต้องมีเหตุ อ้าวมีเหตุอะไรล่ะครับสงสัยทำไมสงสัยกูคนเดียวล่ะงั้นหมิ่นประมาทดิรถวิ่งทุกคันมึงสงสัยกูเนี่ยนะ เห็นป่ะ นี่สอนในขนาดนี้ยังโง่อีกก็กูช่วยไม่ได้แล้วไอ้เหี้ย เอาต่อมาครับขับรถเข้าไปในด่านเนี่ย ตำรวจมาโบกถามพี่ตั้งด่านอะไรกัน ถามได้นี่ครับ ถามด้วยคำพูดสุภาพขอโทษครับไม่ทราบว่านี่ด่านอะไร ด่านกวดขันวินัยจราจร เขาตอบด่านกวดขันวินัยจราจรใช่ไหมครับ เราก็ขับมาเขาก็ขอดูใบขับขี่ ให้ดูจบ ใช่ไหมกวดขันวินัยจราจรคืออะไรตรวจใบขับขี่ก็ทำได้เพราะคนไม่มีใบขับขี่ขับรถไม่ได้ ทำไมถ้าคุณมีใบขับขี่ก็จบก็ไป ก็ได้แค่นั้นแหละครับจะขอตัวทีเฮ้ย ด่านเมื่อกี้มึงบอกอยู่หยกๆว่าด่านตรวจขันวินัยจราจรมึงมีสิทธิ์แค่ตรวจใบขับขี่อย่างอื่นไม่มีสิทธิ์ อ้าวมันยากตรงไหนเนี่ยมันยากตรงไหนวะ เห็นไหมครับ ฉะนั้นด่านตรวจขันวินัยจราจรคือตรวจได้เลยใบขับขี่ ใช่ไหมแล้วเราถามกับ ด่านตรวจจราจรพี่มีใบอนุญาตตั้งด่านไหมเนี่ย มีคำสั่งจากใครมาให้ตั้งด่านหรือเปล่าเพราะการที่จะตั้งด่านบนท้องถนนนี่คือการกีดขวางการจราจรนะครับ คุณมีสิทธิ์อะไรครับ มาตั้งด่านบนถนนเนี่ยถ้าจะตั้งด่านคุณต้องขออนุญาตนะครับ ใช่ไหม พอถามแค่นี้เนี่ยกูว่าแม่งเก็บด่านละ เอาถ้าไม่มีอนุญาตตั้งกันได้ไงเนี่ยถ่ายคลิปด้วยอย่าลืม แต่คุณอย่าไปกวนท่านตีนเขาเท่านั้นเองครับถามอนุญาตตั้ง ด่านกวดขันวินัยจราจรขออนุญาตครับได้ขออนุญาตใครหรือยัง มีคำสั่งจากใครหรือเปล่า ร้อยทั้งร้อยไม่มีครับ เพราะไม่มีผู้กำกับสถานีนะเราออกคำสั่งให้ตำรวจไปตั้งด่าน เพราะตำรวจไอ้คนสั่งจะซวยครับ ฉะนั้นจึงเป็นการสั่งด้วยวาจาเมื่อสั่งด้วยวาจาไม่มีหลักฐานก็แสดงว่าด่านนี้เป็นด่านเถื่อน จบ แต่นั้นบอกไอ้คุณไม่มีอนุญาตคุณตั้งด่านได้ไงอ่ะ ถ้ารีดไถเงินยิ่งซวยใหญ่เลยเห็นป่ะ แล้วเนี่ยผมขับรถด่านเฮ้ยพี่ตั้งด่านอะไรกันเนี่ยรถมันติดไม่เห็นเหรอ มีใบอนุญาตตั้งด่านป่ะเนี่ย แค่นั้นแหละเลิกลักเลิกลักเฮ้ยเก็บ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  นู่นชาวบ้านเดือดร้อน เก็บกลวยกันได้ไม่ทัน แต่ผมไม่เคยทำพร่ำเพรื่อนะ ถ้าผมขับมามีด่านแล้วรถมันไม่ติดกูขับไปถ้ามันโบกผ่านโบกผ่านก็ไป แต่ถ้ารถกูขับมา3เลนดีมาบีบแล้วเลนเดียวมึงซวยแน่ แล้วทำให้กูติดด้วยกูลมเสียง่ายมาก แค่ถ่ายพวกเขาจะหาเรื่องเลยคุณก็ถ่ายต่อดิครับ ถ้ามึงกรูเข้ามารุมล้อมเนี่ยโอ้โหผิดทั้งหมดเลยที่หน้าอยู่ในกล้อง เนี่ยมีอะไรน่ากลัว ผมสอนว่าคุณแล้วคุณติดตามผมเนี่ยผมไม่ได้สอนให้คุณทำความผิดเลยนะครับ ผมสอนให้คุณ รักษากฎหมาย สอนให้คุณรักษาสิทธิ์ของตัวเอง มันมีอะไรยากมั้ง ที่มันยากเพราะอะไรหนึ่งคุณมีความผิดคุณไม่มีใบขับขี่คุณเสพยามา รถคุณมีความผิดคุณก็เลยปอดแหกไงครับแต่ถ้าคุณไม่มีอะไรผิดเนี่ยคุณทำตามผมเนี่ยไม่มีกล้ายุ่งกับคุณนะ ผมไม่กล้าพูดไม่กล้าพูดก็ ทนให้เขากดขี่ไปดิมึงจะมาบ่นทำไมล่ะ ก็มึงไม่กล้าเองก็จะกูทำยังไงอ่ะ กูจะหายตัวไปช่วยไงกูจะเป็นซูเปอร์แมนเหรอใช่ป่ะ มึงไม่กล้ามึงก็ทนทุกข์ต่อไปก็แค่นั้นเอง ตั้งตามอำเภอใจรีดไถเงิน ก็เล่นงานบางทีก็ถ่ายคลิปไปแจ้งความเลยเนี่ยตั้งด่านรีดไถ สารพัดข้ออ้างกูเบื่อมนุษย์ไทยนี่มากเลยว่ะ ผมเบื่อไอ้ไทยพวกนี้มากเลยคือพวกมึงแม่งขี้ขลาดและเสือกบอกว่าไทยนี่แม่งกล้าหาญเป็นชาตินักสู้ต่อสู้ปกป้องแผ่นดินมาทุย แค่สิทธิ์ของตัวมึงเองมึงยังไม่กล้าปกป้องเลยแล้วมึงจะไปปกป้องชาติได้ไงไปไกลส้นตีนไปอย่ามายุ่งกับกูเลย มีตรงไหนบ้างที่ผมสอนให้คุณผิดกฎหมาย